ตรงนี้เสน่ห์จันเขียวนะคะ จันเขียวโบราณเหมือนกันค่ะ ดูสวยงามมากค่ะ เสน่ห์จันเขียวหมดเลยนะคะ ตรงนี้ มีไม้โบราณทั้งนั้นเลยค่ะ มีแต่ไม้โบราณนะคะ สวยมากเสน่ห์จันเขียว ตั้งแม่สวยมาก มีกอใหญ่ๆด้วย ทั้ง ดูได้ค่ะ สวยมากๆ ฝากช่องนี้ด้วยนะคะ มีต้นไม้เยอะแยะสวยๆ เข้าไปดูได้ค่ะ มีเยอะนะคะ มีให้ชมเยอะค่ะ สนใจทักได้ทาง YouTube ช่องนี้ และก็แอด ไลน์มาได้ด้วยค่ะ มีช่อง TikTok ด้วยค่ะ สนใจ ทักได้นะคะ เยอะค่ะ